Morning วันนี้มีกิจต้องไปถอนฟันคุด ไม่อยากไปเลยอะ ไม่อยากลุกจากเตียงเลย หมอก็นัดเช้าเช้า จริงๆไม่เช้าหรอกหมอนัด 11 โมง แต่เราขี้เกียจตื่น <laughs> กาแฟไหม กาแฟดีกว่า รู้ไหมนี่คืออะไร นี่คือขี้เพชรเพชรมันมาขี้ไว้ตรงนี้ ชีวิตของคนเป็นแม่กระต่าย ตื่นมาก่อนจะทำอะไรก็คือต้องกวาดอึลูกค่ะ ก่อนหน้านี้ ริด้าเคยผ่าฟันคุดแค่ครั้งเดียวในชีวิต ซึ่งตอนแรกก็รู้สึกว่าไม่แย่เท่าไหร่ พอทนได้ แต่พอยาชาหมดฤทธิ์เท่านั้นแหละ แม่เอ้ย แล้วครั้งนั้นน่ะ ร้านหมอฟันน่ะ อยู่ค่อนข้างไกล แล้วเราก็เลยขับรถไปเอง แล้วยาชามันเริ่มหมดฤทธิ์ระหว่าง ทางขับกลับบ้านอะ แล้วช่วงที่ถนนมันแบบ โอ้โห ไม่อยากจะพูด มันทรมานจิตใจมาก น้ำตาไหลพรากพรากพราก แต่ว่าครั้งนี้เป็นแค่การถอนฟันคุดไม่ใช่การผ่าฟันคุด เพราะฉะนั้น ก็หวังว่ามันจะไม่แย่เท่าไหร่ ไม่ได้แค่ขี้มูกนะคัน มีขี้มูกติดมาด้วย ก็เลยครั้งนี้กะว่าจะนั่งรถไฟฟ้าไปหมอฟันอยู่แค่ตรงทองหล่อเอง
ร้าน
ไม่รู้จะพูดอะไรอะ รู้แต่ว่าเราไม่อยากไปเลยอะ คือริด้าจำความได้ว่าริด้าต้องไปหาหมอฟันบ่อยครั้งตั้งแต่เด็กๆอะเหมือนเป็นคนที่
ฟันไม่ดีตั้งแต่เด็ก
แล้วพอขึ้นมัธยมก็ดัดฟันอีก ใครที่เคยดัดฟันก็จะรู้ว่ามันทรมานขนาดไหน ทำไมสว่างจังเลยอะขอปรับแสงก่อนนะ ตะกี้พูดถึงไหนแล้วนะ อ๋อ ครั้งสองครั้งแรกอะหลังจากที่หมอดัดให้มันแน่นขึ้นอะโอ้โห โคตรเจ็บเลยอะแล้วกินอะไรไม่ได้อะต้องกินแบบ ของเหลวหรือน้ำๆอะไรเงี้ย จำได้ว่าทุกครั้งหลังไปหาหมอจัดฟัน พ่อจะทำมันฝรั่งบดให้กิน หรือไม่ก็ซุปที่แบบต้มจนผักเปื่อยอะแล้วก็ไอติม หรือว่าวันนี้เราไปซื้อไอติมมาเก็บไว้ดี ไปอาบน้ำมานะเดี๋ยวไม่ทัน กัดสำลีไว้อยู่ มันเริ่มรู้สึกหน่วงๆแล้วอะแต่คุณหมอมือเบามากเลยนะ คือระหว่างถอนอะมันไม่เจ็บแต่มันจะมีแบบเสียงอะเสียงแบบ อือหือ ไม่ชอบเลยอะแล้วรู้ปะ กางเกงเราข้างหลังอะแบบเปียกหมดเลยอะ ไม่ใช่เพราะร้อนนะประมา ก็ประมาณ 30 นาที ยาชาน่าจะหมดฤทธิ์แล้วก็เอาสำลีออกได้ กินข้าวได้ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรได้บ้างอะ คือหมอบอกว่าก็กินข้าวได้ปกติเลยนะ แค่อย่ากินอะไรที่มันเคี้ยวยากอะไรเงี้ย ไม่รู้จะกินอะไรดี ทำไมมันนิ่มฝั่งหนึ่งแล้วก็แข็งฝั่งหนึ่งอะ Come on มันใช้ไม่ได้อะมันแข็ง Please. ตอนนี้รู้สึกร้าว รู้สึกว่าพูดยาก ก็จะพยายามกินข้าวเสร็จแล้วก็กินพาราพาราน่าจะช่วยเนาะ คือตอนนี้ดีด้าถอดสำลีออกแล้ว แต่ยังรู้สึกว่ายังได้รสชาติเลือดอยู่ตลอดเวลา มันแบบ มันไม่โอเคเลยอะ แล้วคุณหมอก็บอกว่าอย่าทำอะไรที่มันจะสร้างความดันให้กับแผล เพราะว่าฟันตัวเนี้ยมันใกล้กับไซนัสของริด้ามากเพราะงั้นมันอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าในวันสองวันถัดไปอาจจะรู้สึกว่ามีน้ำมูกหรือรู้สึกเหมือนอาการเป็นหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าสร้างแรงดันในที่นี้หมายถึงว่าให้ดื่มน้ำด้วยการแบบยกซดอย่าใช้หลอดเวลาจามให้เปิดปาก ชะ ชะแล้วก็อะไรอีก น่าจะแค่นั้นแหละ กินได้ไหม ทำไมต้องเอียงหัวตามด้วยโอเคเนาะ ตอนเด็กๆอ่ะเราโคตรไม่ชอบสิ่งนี้อะรู้ป่ะอะไรเงี้ยถั่วขาวในซอสมะเขือเทศอ่ะ แต่โตขึ้นแล้วชอบ แล้วมันเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีด้วยสำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ หรือทานเนื้อสัตว์ก็กินได้นะ แต่หมายถึงว่ามันเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี ดื่มมีด อะ มีใครติดชอบกิน ketchup เหมือนเราปะ อ่ะแบบนี้เหรอ คือเราอ่ะชอบซอสมะเขือเทศมาก จนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กินข้าวกับซอสไม่ใช่ข้าวไข่เจียวกับซอสนะ ข้าวกับซอสจริงๆควรลองนะว่ายังชอบอีกหรือเปล่ามันอาจจะยังอร่อยอยู่ก็ได้ เอางี้เดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์ กิน combination อาหารแปลกๆที่เราเคยชอบตอนเราเด็กๆ ดีปะจะไม่บอกว่ามีอะไรบ้างมาดูคลิปหน้านะคะ ถ้ากินไหวนะถ้าฟันหายทันแล้วกินไหวก็น่าจะได้ดูคลิปหน้าถ้าไม่ทันก็คลิปถัดไป เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ต่อด้วยเพราะเราไม่รู้จะได้ถ่ายเมื่อไหร่ ชั่วโมงหนึ่งจะกินหมดไหมเนี่ย บอกให้เคี้ยวฝั่งที่ไม่ได้ถอนอ่ะ ก็ยังรู้สึกว่ามันต้องแบบ ค่อยๆเพราะฝั่งนี้คือหน่วงมากเลยตอนเนี้ย <sighs> หิวก็หิวกินก็กินไม่ได้ แต่นี่ซื้อซุปมาอยู่ก็คิดว่าตอนเย็นน่าจะกินซุปแหละจริงๆซุปมันเป็นอะไรที่ไม่ควรซื้อเลยนะเพราะว่ามันทำเองได้ง่ายมากแล้วก็ถูกมากด้วยโดยเฉพาะซุปผักเนี่ยขี้เกียจอะเป็นไงอะ แต่เรามีข้ออ้างที่ดีเพราะเรากำลังเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ <laughs> ตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วก็เลยกินพาราไป2เม็ด ก็ ทำมัทฉะกับนมข้าวโอ๊ต ก็น่าจะ นอนดูซีรีส์ในคอมสักพักแหละ ถ้าหลับได้ก็อยากหลับอ่ะ เผื่อตื่นมาแล้วมันจะดีขึ้น
Here at Putnam Medical Facility.
ตอนนี้ดูซีรีส์เรื่อง Moon Knight อยู่ Moon Knight ป่ะ Moon Knight ใครเคยดูป่ะ มันเป็นของ Marvel อ่ะ พระเอกคือชื่ออะไรนะ ไอแซค ไอแซคอะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ ออสการ์ไอแซค เขาหล่อนะ ตอนนี้ดูมาถึง EP 5 และมันมีทั้งหมด 6 EP ชอบนะ เพราะว่าคือด้วยความที่มันเป็น Marvel เนาะ มันก็จะไม่ได้แบบแอคชั่นจ๋าแต่มันจะมีcomedy นิดๆอะโรแมนติกหน่อยๆ เบาๆ แล้วเราชอบที่อันเนี้ยมันมีธีมความเป็นอียิปต์อะโคตรอยากไปอียิปต์เลยอะจริงๆอยากไปหลายที่แหละ <laughs> อยากไปหลายที่จนไม่รู้ว่าจะไปไหนก่อนดี แต่ก็ยังไม่ได้ไปสักที่
No, all right. <laughs> Now just stay with me for 1 second.
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันปวดขนาดนี้เราสำออยกันแน่
Just a kiss goodnight.